เดี๋ยวเชิญช่างมดสาธิตเลยค่ะ
อ่าสวิตช์เปิดจักรจะมีอยู่สองตัวนะครับ ตัวแรกจะใช้เปิด อ่ากล่องควบคุมลาย ก็คือหน้าจอตัวนี้อ่าต่อไปสวิตช์เปิด
ค่ะ
มอเตอร์จะอยู่ด้านหลังนะครับ
ค่ะ
เปิดนี้
อ๋อ ก็คือจากตัวนี้ต้องใช้เปิดสอง สองจุดเนาะ
ครับ อ่า หน้าจอ ตัวนี้จะมีอยู่สอง สองอันนะครับ คือตัวแรกจะเป็นควบคุมความเร็วของมอเตอร์นะครับ
ค่ะ
ความเร็วของจักร ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นหน้าจอควบคุมลายปักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า มาดูหน้าจอมอเตอร์ก่อน มอเตอร์ตัวนี้ก็จะมี ปุ่มนะครับ พี เอส แล้วก็ปุ่มปุ่มขึ้น ปุ่มลง อ่า ปุ่มขึ้นตัวนี้จะมี ด้านล่างก็จะคือ จะสามารถกำหนดเข็มปักเข็มยกได้ อ่า ถ้ากดเข้าไปหนึ่งครั้งก็คือจะมีจุด สีแดงๆขึ้นนะครับ
ค่ะ เป็นจุดเล็กๆสีแดงๆนะคะ
อ่า ครับผมอ่า อันนี้คือจะสั่งให้เข็มยกขึ้น
ค่ะ
ครับ ถ้ากดอีกหนึ่งครั้งหนึ่งจุดหายไปก็จะเป็น เข็มก็จะปักลง
อืมก็จะคล้ายๆจักรเย็บที่เราพูดไปไลฟ์แรกเลยนะคะที่สามารถกำหนดเข็มขึ้นเข็มลงได้ด้วยค่ะ
อ่า ใช่ครับผม ครับ และตัวนี้ก็จะมี soft start ด้วยเหมือนกันครับกดหนึ่งครั้งก็จะมีไฟขึ้น
อืม
อ่า กดอีกหนึ่งครั้งก็คือปิด
ประโยชน์ของ soft start คือยังไงบ้างคะ
อ่า
เวลาที่เริ่มชิ้นงาน
เวลาที่เราเริ่มเย็บ อ่าใช่ครับ มันจะ
ลดแรงกระชากเนาะ
ครับใช่ครับเพื่อให้
ค่ะ
ด้ายมันไม่กระตุก อ่าครับ
ค่ะ
อ่า ต่อมาก็จะเป็น P นะ P ก็คือการเข้าไปตั้งในพารามิเตอร์ ด้านในนะครับ จะใช้ปุ่มขึ้นกับลงเพื่อจะเปลี่ยน
อ
ค่ามันอ่า
ื ม
S ก็คือกดเซตเข้าไป ครับ กับ กับใช้บันทึกเวลาเราเซตค่าเสร็จเรียบร้อยเราก็บันทึก
ค่ะ
อ่า ครับ ก็ควบคุมมอเตอร์ก็จะมีอยู่เท่านี้
ค่ะ พวกนี้ก็คือถ้าลูกค้าซื้อไปก็จะมีคู่มือภาษาไทยไปให้ด้วยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
อ่า ต่อมาจะเป็น หน้าจอควบคุมลายปักนะครับ
ค่ะ
อ่า ก็จะมีปุ่มขึ้นลงแล้วก็โอเค ส่วนปุ่มนี้จะเป็นปุ่มสลับลายนะครับ ก็คือจะพลิกจากลาย
ค่ะพลิกลาย
จากด้านซ้ายไปด้านขวา
ค่ะ
อ่า ครับ ต่อไปปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม ที่เอาไว้เปลี่ยนระหว่าง ตัวลายกับตัวความกว้างของลายนะครับ
อื
ความกว้างของลายเราสามารถปรับได้ก็
ม
อ่า
คือนอกจาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ลายที่มีให้ยังปรับถี่ปรับห่างปรับกว้างแคบของลายได้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ก็สามารถสร้างสรรค์ลายได้มากเกินกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ลายเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่า ตัวตัวปรับกว้างแคบก็คือจะใช้ปุ่มขึ้นลงสองปุ่มนี้นะครับ เอาไว้เพิ่มกับลด
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ลงก็คือจะกดเพื่อจะลดค่า อ่า หน่วยตัวนี้จะเป็นมิลลิเมตรนะครับก็คือ
อื
แปดจุดศูนย์
ม
ก็คือ แปด มิลลิเมตร
ค่ะ
ครับ ตัวนี้จะปรับสูงสุดได้ถึง เก้า มิล
อื
ครับ
ม
อ่า
ค่ะ
จากนั้นเราเซตค่าเรียบร้อยเราให้กดโอเคหนึ่งครั้ง ครับเพื่อให้
ค่ะ เหมือนตั้งค่าไว้ที่
หน้าจอมันบันทึกใช่ครับ
เก้า มิล
ครับ
ค่ะ
อ่าต่อไปจะมาเลือกลาย อ่า
ค่ะ เลือกลายนี่เราต้อง
อ่า ในการเลือกลายมันจะมีเขาจะมีคู่มือให้นะครับ
ค่ะ
จะมีคู่มือลาย
ตัวจักรก็คือจะมีคู่มือที่เป็น เป็นแผ่นที่บอกลายมาให้นะคะ ว่า ว่าลายไหนจะอยู่ที่เบอร์อะไรอะค่ะ ลูกค้าก็เพียงแต่ว่ากดบวกลบตัวเลขให้ตรงกับ ลายที่ต้องการเลือกเนาะ
ใช่ครับ
นี่ลายจะมีเยอะมากเลย แล้วก็สามารถพลิกซ้ายพลิกขวาได้ด้วยนะคะ ปรับถี่ปรับห่างได้ ลายทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ลายเลย ตัวคู่มือนี้ก็จะมีแถมไปพร้อมจักรเลยค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อไปแล้วไม่มีคู่มือสามารถติดต่อตัวแทนที่ท่านซื้อได้เลยนะคะ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะลองเย็บให้ดูนะครับ
ค่ะเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะลองจากผ้าบางๆดูก่อนว่าว่า เอ่อ จากอุตสาหกรรมแบบนี้มันแตกต่างจากจากกระเป๋าหิ้วเมื่อพฤหัสที่แล้วยังไงว่าเนี่ย เดี๋ยวลองตั้งแต่ผ้าบางไปจนผ้าหนาให้ดูเลยค่ะ
อันนี้จะเป็น
ค่ะ นี่เป็นลายที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ อืมค่ะ อันนี้คือช่างลองแบบที่เป็นผ้าบางให้ดูก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
อ่าต่อไปจะลองปุ่มที่ใช้สลับลายนะครับ
ค่ะ
อ่าเราต้องปรับมาที่การปรับลายก่อนก็คือให้ไฟมันอยู่ข้างล่างนะครับแล้วกด ปุ่มสลับลายหนึ่งครั้งจะมีสัญลักษณ์
อืม
ขึ้นมาเสร็จแล้วกดโอเคนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าทีนี้
อันนี้เดี๋ยวลองดูว่าตอนนี้ลายเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวพอสลับลาย
ครับ
จะเห็นว่าลายเราพลิกกลับมาอีกด้านหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าลูกค้าเอาไปตกแต่งเสื้อผ้าสตรีกระเป๋าหรืออะไรรองเท้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะเพิ่มลายใหม่ๆได้ไม่ไม่มีหยุดเลยค่ะ อันนี้คือปรับเป็นความห่างเยอะเอาไว้อยู่นะคะ สามารถปรับถี่ให้ลายถี่กว่านี้ได้ก็คือตอนนี้ที่ปรับเอาไว้อยู่ที่เก้า
ได้ครับ
เก้ามิลเนาะ
อ่าใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนลายดูไหมคะ
อ่าได้ครับ
เปลี่ยนลายก็ง่ายๆเลยกลับขึ้นไปที่ฟังก์ชันเดิม
อ่าเพียง ใช่ครับ
ค่ะ
อ่าจากนั้นเราก็กดเลื่อน
กดเลื่อนเปลี่ยนตัวเลขก็คือเลือกลายตามคู่มือที่แถมให้นะคะ
อ่าใช่ ครับ อ่าจากนั้นเราก็กดโอเค
โอเค
ครับ
แค่นี้ก็เย็บได้แล้วค่ะ
อ่า พอกดโอเคหนึ่งครั้งให้สังเกตที่ที่เข็มนะครับมันจะขยับ อ่าเพื่อเพื่อเป็นการใช่ครับ
เออเขาจะขยับ เพื่อปรับให้ตรงกับลาย
ใช่ครับ อ่าจากนั้นเราก็จะเริ่มเย็บได้เลย
เห็นว่าลายเปลี่ยนไปอีกลายหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้คือที่ตั้งไว้คือเอ่อเย็บทุกครั้งให้เข็มลอยขึ้นทุกครั้งอยู่
ตัวนี้จะใช้เข็มปักครับ
ใครอยากให้สาธิตอะไรบอกได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเย็บตั้งแต่ผ้าบางไปจนถึงหนังให้ดูเลยว่าจากซิกแซก BAOYU ยี่สิบ ยู ห้าสิบสาม ดี สามารถที่จะเย็บ ซิกแซกได้หนามากแค่ไหนบางมากแค่ไหนนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าจริงๆ ใครที่ต้องการใช้งานประเภทนี้อยู่สามารถติดต่อร้านค้าตัวแทนได้ทั่วประเทศเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูหรือแม้กระทั่งร้านค้าตัวแทนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ไลฟ์สดครั้งนี้นะคะ เพราะครั้งนี้เราแจกของรางวัลมากถึงแปดรางวัลเลยค่ะ แล้วก็มีรางวัลพิเศษอีกหนึ่งรางวัลสำหรับคนที่ทายเลขท้ายสองตัวเข้ามา พิมพ์เลขท้ายสองตัวเข้ามาไม่ว่าเลขอะไรก็แล้วแต่พร้อมกดไลค์กดแชร์ค่ะ ได้รางวัลเป็นกระเป๋าสุดชิคของ BAOYU หนึ่งใบไปเลย นี้เรายังอยู่ที่ลายที่สามสิบเอ็ดนะคะ ค่ะ นี่คือลองเปลี่ยนลายให้ดู ลวดลายในเครื่องมีหนึ่งร้อยเก้าสิบลาย มีลายเยอะมากเลยค่ะ ไปตกแต่งกระเป๋าตกแต่งรองเท้า ตกแต่งเสื้อผ้าให้ลายไม่ซ้ำคนอื่นได้เลย ค่ะ ก็คือเป็นอีกลายหนึ่งแล้วนะคะ
อืม
ฝีเข็มสวยมากเลยนะคะ
เดี๋ยวมานะ
ค่ะ เดี๋ยวช่างจะเปลี่ยนผ้าให้ดูนะคะ
อืมอันนี้สี่ชั้น
ก็จะเป็นผ้าทบทั้งหมดสี่ชั้น อันนี้เรายังอยู่ที่งานผ้านะคะ ค่ะ อยากดูปักชื่อครับ ตัว ตัวนี้จะปักชื่อได้ไหมคะ
อ่าตัวนี้จะปักชื่อไม่ได้นะครับเพราะว่า
ค่ะถ้าตัวปักชื่อต้องเป็นรุ่น ยี่สิบ ยู
อืม
ก็จะเป็นจะเป็น ยี่สิบ ยู อีกรุ่นหนึ่งนะคะ เพราะว่าตัวนั้นจะต้องใช้เป็นตัวมอเตอร์ธรรมดาค่ะ เอ่อ ลูกค้าถามว่าตัวนี้ถักรังกระดุมได้หรือเปล่าครับ
ไม่ได้อะตัวนี้
ตัวนี้ก็จะถักรังกระดุมไม่ได้นะคะ คือถ้าเป็นลักษณะจากซิกแซกอุตสาหกรรมอะค่ะ ไม่ว่า เอ่อ แม้กระทั่งจากเย็บอุตสาหกรรมเขาก็จะเย็บได้อย่างเดียวเนาะ โพงก็จะโพงได้อย่างเดียว ทีนี้พอเป็นซิกแซกเขาก็จะเหมือนว่าแค่เย็บตรงซิกแซกได้อะค่ะ เอ่อ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะมีแอดมินนะคะ ติดต่อส่งเรื่องส่งรายละเอียดเกี่ยวกับจาก ยี่สิบ ยู ที่ปักชื่อได้ แล้วก็จากที่ถักรังกระดุมได้เข้าไปให้ทางข้อความนะคะ ดูซิมีคนทาย หกห้าหกห้า จะถูกไหมเนี่ย งวดนี้ ค่ะ นี่ลองเป็นผ้าทั้งหมด สี่ ชั้นนะคะ นี่เห็นว่าผ้าสี่ชั้นก็เย็บได้แบบคล่องมากง่ายมาก จริงๆยิ่งผ้าหนายิ่งเย็บสวยนะคะ เย็บได้นิ่มมากเลย ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือเย็บหนาเป็นผ้าหนาสี่ชั้นนะคะ คือซ้อนผ้าทั้งหมดสี่ชั้น ก็ยังเย็บได้สบายมากเลยค่ะ สวยทั้งหน้าทั้งหลังเลย อืม น่ะ มียี่สิบหกเข้ามาอีกแล้ว หกห้าหรือยี่สิบหกจะออกงวดนี้ เดี๋ยวพรุ่ง เดี๋ยว เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าใครจะได้ไป ค่ะ ลูกค้าบอกว่าอยากดูหลายๆลายหน่อยค่ะ เอาลายไหนดีเอ่ย ค่ะ เดี๋ยวโชว์เย็บลายเพิ่มให้ดูอีกสัก ลายสองลายเนาะว่าเป็นลายไหนดีนะคะ
อันนี้นะ
ค่ะ เดี๋ยวจะโชว์เป็นลายหกสิบเอ็ดให้ดูนะคะ เดี๋ยวดูว่าออกมาแล้วจะเหมือนแบบแค่ไหนเนาะ ค่ะ นี่ก็กดบวกไปเรื่อยๆเลย ไปให้เนี่ย ถ้าอันนี้คือถ้ากดค้างเขาก็จะ
เขาเขาจะเลื่อนไปให้
ก็จะเลื่อนให้เหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ เมื่อกี้เราเลือกเป็นลายที่หกสิบเอ็ดไว้นะคะ พอกดที่หกสิบเอ็ดแล้วก็กดโอเคค่ะ ค่ะ ก็จะเหมือนเดิมตัวเข็มจะปรับอัตโนมัติให้เลยค่ะ แล้วเราก็แค่เหยียบ เหยียบไปเลย อืม ง่ายมากเลย อ่า มียี่สิบแปด มียี่สิบสอง มาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ หกสิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบแปด ยี่สิบสอง ดูซิเลขท้ายสองตัวจะออกที่ใคร นอกจากว่าถ้าท่านซื้อลอตเตอรี่ท่านจะได้เงินแล้ว ท่านยังจะมาลุ้นได้กระเป๋าสุดชิคของ BAOYU ที่เพจนี้ที่นี่ที่เดียวนะคะ นี่ค่ะ สามารถปรับถี่ปรับห่างโชว์ได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ
อ่า
ทายผลแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ตัวนี้ทีห่างก็จะใช้ใช้ปรับปกติตัวนี้นะครับทีห่างใช่ครับ
ค่ะเป็นแมนนวลเนาะ ก็คือเดี๋ยวลองดูว่าลาย
อ่า
หกสิบเอ็ด เมื่อกี้ถ้าปรับถี่ขึ้น
อ่า ทีขึ้นนะครับ อ่า นี่คือทีขึ้น
ค่ะ ลายก็จะสังเกตว่าละเอียดขึ้นเลยค่ะ เหมือนกับว่าได้ลายเพิ่มอีกลายหนึ่งเลย บอกเลยว่าถ้าเกิดว่ามีความ create หน่อย สามารถสร้างงานได้เยอะเลยค่ะ ถ่ายเลขแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สำหรับร้านค้าตัวแทนฝากร้านได้เลยค่ะ ฝากร้านฝากเบอร์โทรได้เลย ลูกค้าทั่วประเทศที่เข้ามาดูจะได้เห็นนะคะ ดูสิคะ เหมือนเป็นลายคนละลายกันเลย แตกต่างกันมากเลย ก็คือสามารถที่จะสร้างลายใหม่ได้เลย เนี่ย เอาไปเย็บขอบเสื้อ เอาไปเย็บแขนเสื้ออะไรก็ได้นะคะ เป็นลายประดับรองเท้าอะไรก็ได้เลย ใช่ค่ะ ตอนนี้มี สามสิบเก้า เข้ามาอีก ดูซิว่า สามสิบเก้า จะถูกเลขท้ายสองตัวงวดนี้หรือเปล่านะคะ ใช่ค่ะ จากตัวนี้เย็บลายสวยมากครับ จากคุณณัฐพล ใช่เลย แถมไม่ใช่ว่าแค่เย็บสวยยังมีลายให้เลือกเยอะมาก มากจริงๆ แถมประหยัดไฟด้วย เพราะว่ามาในรูปแบบของจักรซิกแซกไดเรกไดนะคะ เป็นมอเตอร์ประหยัดไฟ ประหยัดได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย อะไหล่ที่เกี่ยวกับมอเตอร์คลัตช์แบบสมัยก่อนเราไม่ต้องใช้อีกแล้ว ยิ่งมอเตอร์ไดเรกไดสายพานหนึ่งเส้นก็ไม่ต้องใช้แล้วนะคะ
อ่ะเดี๋ยวลองอีกลายนะ
ค่ะ เดี๋ยวช่างใจดีแถมให้เพิ่มอีกลายหนึ่ง แต่ว่าก็จะง่ายๆเลยนะคะ ก็แค่กดบวกเลขขึ้นไป กดค้างไว้ ตัวเลขก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ จนไปถึงลายที่เราต้องการ เราก็แค่กดโอเคนะคะ แค่นี้เองก็เพิ่มได้อีกลายหนึ่ง ตัว BAOYU เป็นจักรที่คุณภาพดีคุณภาพสูงนะคะ การรับประกันทุกทุกอย่างคือมีการรับประกันที่ดีที่โอเคมาก อะไหล่ทุกตัวอะไหล่ทุกส่วนที่เรามาใช้ในจักรคือคัดมาอย่างดีมากค่ะ ฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงเลยว่าซื้อไปแล้วคุณภาพสินค้าจะไม่ดีนะคะ รับประกันเลยว่าสินค้าดีมาก ตัวแทนร้านค้าทั่วประเทศของบริษัทกวิวัฒน์ก็คัดมาแล้ว มีแต่ตัวแทนที่เก่งๆทั้งนั้นพร้อมใจกันบริการค่ะ ค่ะ อันนี้คืออีกลายหนึ่งค่ะ นี่ทำลายได้เยอะมากจริงๆ กับลายแค่แค่กับแค่ลายเดียวกับลายซ้ายขวานี่ท่านก็เพิ่มลายได้อีกมากเลยค่ะ อันนี้ที่ทำเป็นลายที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเป็นสาธิตเป็นเย็บ
อืม
เป็นหนังให้ดูนะคะ เป็นหนังเทียม ค่ะ นี่สำหรับคนเอาไปเย็บประดับตกแต่งเข็มขัดรองเท้ากระเป๋า ดูซิว่าเย็บหนังทบสองชั้นจะมีปัญหาหรือไม่นะคะ กับลายที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเมื่อสักครู่นะคะ บอกแล้วว่ายิ่งเย็บหนายิ่งเย็บหนังยิ่งสวย ยิ่งละเอียดนะคะ ตัวนี้ตัว BAOYU ยี่สิบ ยู ห้าสาม บี ถึงเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ตาม แต่ขายดีมากค่ะ ลายสวยมากละเอียดมากเลย อันนี้คือเย็บหนังเทียมสองชั้นให้ดูนะคะ ก็เย็บได้ผ่านฉลุยเลย นะคะ นี่ข้างหลัง ข้างหลังยังเก็บงานสวยมากเลย นี่ข้างหน้า ลายคมชัดสวยละเอียดมากนะคะ